สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าใครให้เป็นใต้คอมเมนต์เลยนะคะสามารถ support ทางตรงได้เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้รู้ก่อนรับก่อนนั่นเองนะคะทำไมเราถึงพูดอันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะเป็นวันเกิดนะคะพระศิวะศิวราตรีนั่นเองนะคะเทพนะคะแห่งด้านความสำเร็จนะคะขจัดอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทุกคนนะคะบางนะคะบางบางตำราก็บอกว่าเป็นวันเกิดท่านบางตำราก็บอกว่านะคะเป็นวันที่ท่านสมรสกับพระแม่อุมาเทวีนั่นเองซึ่งนะคะพระศิวะก็คือพ่อขององค์พระพิฆเนศนั่นเองนะคะและนะคะแน่นอนมีพระศิวะก็ต้องมีศิวลึงนั่นเองนะคะเราก็เลยอัญเชิญพระศิวะและศิวลึงมาให้พรกับทุกคนนั่นเองนะคะค่ำคืนนี้เราก็เลยขอความเป็นมงคลสวัสดีให้กับลูกดวงทุกคนเพื่อพรุ่งนี้ลูกดวงทุกคนจะได้ไปสักการะท่านแต่ถ้าใครไปไม่ได้นะคะก็ขอให้ระลึกถึงท่านพรนี้จะบังเกิดกับคุณทุกๆคนนั่นเองค่ะพระศิวะจะขจัด ปัญหาอุปสรรคต่างๆทำลายล้างสิ่งไม่ดีออกไปในชีวิตคุณนั่นเองนะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทั้งนี้เมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้วต้องยึดมั่นในศีลในธรรมเท่านั้นนะคะทุกคนมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์ มาค่ะองค์พระศิวะอยากบอกอะไรนะคะขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะทุกคนและที่สำคัญนะคะถวายดอกดาวเรืองให้กับท่านนะคะท่านชอบดอกดาวเรืองเห็นไหมคะสัญลักษณ์ของท่านสีฟ้าสีวลึงนะคะดอกดาวเรืองและก็นมนะคะนมสดและน้ำนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาเดี๋ยวแม่หมอจะบอกบทสดชี้ไว้ตรงนี้นะคะทุกคนนี่คือสิ่งที่ท่านกำลังมามาบอกคุณว่าคุณจะได้รับความสุขหนึ่งหนึ่งอะไรคะนี่คือนะคะหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยก็คือดอกบัวที่สวยสดงดงามเหมือนตอนนี้คุณได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนี่คือความสุขนะคะครอบครัวของคุณคุณปรารถนาให้ครอบครัวใครที่มีครอบครัวมีปัญหาอุปสรรคติดขัดในเรื่องครอบครัวเรื่องการงานนะคะ ทำให้ครอบครัวมีอุปสรรคไปด้วยนะคะคุณก็จะท่านก็ขจัดนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ around the world ได้หมดนั่นเองขอแค่คุณศรัทธาในตัวพระองค์ท่านแล้วระลึกถึงพระองค์ท่านเท่านั้นพอค่ะนะคะและใครถ้าอยากไปสักการะนะคะพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ นะคะเอ่อเที่ยงนะคะเที่ยงสี่สิบห้าจนถึงนะคะเอ่อวันที่ยี่สิบเจ็ด สิบโมง สิบโมงเช้านะคะแต่ส่วนมากบางท่านก็จะไปสักการะช่วงไหนคะช่วงกลางคืนเขาเรียกกันว่าศิวราตรีนั่นเองค่ะนะคะมีหลายที่นะคะพรุ่งนี้ศาสนาพราหมณ์นะคะพราหมณ์เขาจะทำประกอบพิธีใครได้ใครได้ไปร่วมนะคะในการประกอบพิธีณวัดแขกหรือวัดไหนก็ตามที่มีองค์พระศิวะนะคะมีศิวลึงหรือตรงไหนก็ตามที่คุณศรัทธานั่นแสดงว่านิมิตมงคลของคุณได้เกิดขึ้นแล้วแต่ถ้าขั้นใดไม่สามารถไปประกอบพิธีได้ให้ระลึกถึงท่านนั่นเองค่ะนี่คือสารจากองค์พ่อศิวะนั่นเองค่ะที่ประทานความสำเร็จให้คุณมาค่ะและในตอนนี้นะคะท่านอยากจะบอกอะไรคุณนะคะนะคะณสายตาของท่านตอนนี้และองค์ศิวลึงด้วยนะคะนะคะองค์ศิวลึงนะคะให้เคารพองค์ศิวลึงแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนหน้ามือนะคะจะพลิกชีวิตเลยค่ะนะคะพลิกฝ่ามือเลยค่ะชีวิตของคุณต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและปาฏิหาริย์นี่คือ Page of Cup Page of Cup คุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นคุณมี sixth sense ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมากถ้าคุณเชื่อและศรัทธานะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่และอย่างมงายเชื่อได้แต่อย่างมงายนั่นเองและนี่คือ Page of Cup นะคะความสุขครั้งใหม่มันจะมาเร็วมากคุณเป็นคนมี sixth sense ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะภพตนุขึ้นขนาดนี้จงเชื่อและหมั่นศรัทธาในความดีคุณเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่นอนค่ะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีดขึ้นมาด้วยอัตโนมัติเมื่อคุณถึงจุดดิ่งแล้วเราเชื่อว่าหลายคนถ้าคุณมีฐานบุญบารมีมาเจอคลิปนี้แสดงว่าองค์พ่อศิวะมีดวงค้ำจุนกับคุณดวงหนุนคุณนะคะท่านจะหนุนให้คุณไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพบการงานของคุณพบการงานของคุณนับจากนี้นะคะชีวิตของคุณนี่คือดอกดาวเรืองหรือดอกดาวกระจายนั่นเองนะคะดอกดาวเรืองกับดอกดาวกระจายมันจะต่างกันและนี่คือราชินี Queen of Wands นะคะ การงานของคุณนะคะที่คุณอยู่ณขณะนี้คุณจะได้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นราชการผู้หญิงนะคะแล้วคุณจะมีโอกาส สานสัมพันธ์นะคะกับบุคคลต่างๆทำ relationship กับบุคคลต่างๆได้โอกาสของคุณแล้วนี่คือความคุณจะได้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานนั่นเองค่ะสิ่งที่ท่านจะมอบให้และการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาค่ะนี่ค่ะราชินีถือไม้เท้านั่นเองค่ะนับจากนี้นะคะมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างผลักให้คุณธุรกิจการงานของคุณที่เคยซบเซามันจะไม่ซบเซาอีกต่อไปนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Cup การงานก็เด่นนะคะ ความรักก็รุ่งนะคะ ยิ่งถ้าคนมีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป หรือ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ นะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณจากที่คุณเคยนะคะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้กับตัวเอง ช่วยเหลือ เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด นับจากนี้คุณจะรักตัวเองมากขึ้น รักครอบครัวตัวเองมากขึ้น จะเอ็นดูตัวเองมากขึ้นคุณจะให้ความสำคัญกับตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเอง และนี่คือตัวตนของคุณนะคะ ที่ผ่านมาตัวคุณเป็นคนที่ให้กับคนอื่นมากแล้ว พอได้แล้วนะคะ ท่านมาบอกว่าคุณพอได้แล้ว หันมารักตัวเอง รักตัวเองนะคะ support ตัวเองได้แล้ว อย่าไป support คนอื่นมากเกินไป เมื่อคะ เมื่อถึงเวลาจนก็ไม่มีใครมองคุณหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกและโอกาสใหม่ๆของคุณกำลังจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ความรัก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีเสน่ห์มากๆ เขาเรียกว่า sex appeal ค่ะ ดูยังไงก็ดูแบบโอ้มีเสน่ห์อะค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่องค์พ่อศิวะจะมอบให้คุณณในเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ สองดาบนะคะ บางท่านมีความลังเล ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มีเขาใครเขามองคุณหรอกค่ะ คุณเป็นคนสร้างความไม่มั่นใจในตัวคุณเอง นับจากนี้ไม่ว่าคุณจะแต่งอะไร คุณจะทำอะไร ให้คุณมีความมั่นใจ แม้คุณจะทานข้าวคนเดียวก็ต้องมั่นใจ เพราะเวลาเราจากโลกนี้ไปเราก็ไปแค่ตัวคนเดียว เท่านั้น นับจากนี้ไปไหนก็ไปคนเดียว ไม่ต้อง ถ้าไม่มีใครไม่ ถ้าไม่มีใครไม่ไปกับคุณก็ไม่เป็นไรค่ะ เดินคนเดียวทานข้าวคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจากโลกนี้ไปเราก็ไปแค่คนเดียว นั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านมาบอกให้คุณรู้จักตัวเองนะคะ อัตราตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ความลังเลความไม่แน่ใจความไม่กล้าของคุณ มันจะนำพาให้คุณเจอแต่สิ่งเดิมๆนะคะ คุณอยากเป็นคนเดิมในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ หรือเป็น สองพันยี่สิบห้า ที่จะก้าวกระโดดเป็นนะคะ สองพันสามสิบ อีก ห้า ปีข้างหน้าค่ะนะคะ มาค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่ท่านมองคุณอยู่ณเวลานี้ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และนะคะ ความรักนะคะ คุณจะได้ลูกหนี้นะคะ ถ้าคุณมีลูกหนี้ ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณ แต่ถ้าไม่ใช่ลูกหนี้ คุณจะมีนะคะ คนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนั่นเอง และคุณจะได้กลับไปสู่สิ่งเก่าๆ สิ่งเก่าๆ สิ่งที่คุณทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะ หมายถึงว่าคุณอาจจะไปสถานที่กาแฟที่เก่าๆ ที่ทำให้คุณมีความสุข เกิดไอเดียเจ๋งๆ อยู่ตรงนั้นตั้งแต่ครั้งแรกตอนที่คุณประกอบธุรกิจใหม่ๆ ตรงนั้นแหละค่ะนะคะ หรือว่าอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขแต่ก่อนนั่นแหละค่ะ คุณจะได้กลับไป แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือบางคนรักเก่าจะ return นะคะ แต่ถ้ารักเก่า return ก็แล้วแต่คุณนะคะนะคะ เพราะเราห้ามความคิดใครไม่ได้นั่นเองนะคะ แต่ถ้านะคะ แต่ถ้านะคะเป็นครอบครัว ครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกคุณ ท่านจะประทานพรให้ด้านความสำเร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อ The Moon นะคะ บางท่านมีความเป็นกังวลนะคะ มีความเป็นกังวลนิดๆหน่อยๆ บางทีอะตัวเองมีความสบายแล้วล่ะค่ะ แต่เอากับเอ่อเก็บเอาคำพูดของคนนั้นมาคิด เก็บเอาคำพูดของคนนู้นมาคิด คิดเล็กคิดน้อยจนทำให้ตัวเองกลายเป็นคนไม่มีความสุข เป็นคนสร้างความทุกข์ด้วยตัวเองได้ง่ายดายมาก คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนะคะ เป็นความกังวลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้คุณปล่อยวางนะคะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณปล่อยวางธุรกิจการงานของคุณก็จะมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิง คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ คุณจะเฉิดฉาย เมื่อคุณปล่อยวางไม่เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆคำพูดของคนคำนินทาของคนหรือคุณได้ยินอะไรมา มันไม่มีราคาสำหรับคุณ คุณก็อย่าเอามันเข้ามาในสมองของคุณ และนับจากนี้คือเก้าเหรียญเก้าเหรียญคือความนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยคุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์นี้จะนำเงินมาให้คุณเป็นร้อยล้านพันล้านนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับการเงินมาจากโปรเจกต์มาจากธุรกิจการงานของคุณ การขายอาหารสังหาริมทรัพย์ หรือ ทำธุรกิจต่างๆ นั่นแหละค่ะ แต่คุณจะต้องวางแผนให้ดีนะคะ แต่ถ้าคุณขายอสังหาริมทรัพย์ในหน้าที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้เงินก้อนโตเลยนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ นับจากนี้นะคะ นี่คือ นี่คือเก้าเก้า เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าหมายถึงว่าการงานของคุณแน่นอนเมื่อคุณเป็นราชินีถือเหรียญหรือเป็นผู้ชายก็ตามนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะเลื่องลือและบือไกล เมื่อชื่อเสียงของคุณการงานของคุณโดดเด่น มันก็ต้องมีนะคะ มันก็ต้องมีคู่แข่ง เมื่อมีคู่แข่ง คุณก็ต้องเรียนรู้ว่าคู่แข่งเขามาไม้ไหน รู้เขารู้เรานะคะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนั่นเองเหมือนซูมาอี้รู้นะคะ รู้จิตรู้ใจขนเบ้ง แต่บางสิ่งบางอย่างขนเบ้งแม้จะมี ไอ คิว ดีกว่าซูมาอี้ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ซูมาอี้ เพราะความนะคะ เป็นคนเคร่งเครียด การไม่รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ รู้เขารู้เรา และตอนนี้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย บางสิ่งบางอย่างงานของคุณมันอาจจะหนักอึ้ง จนคุณรู้สึกท้อแท้นะคะ บางคนถ้าเป็นถ้าทำงานถ้าทำงานนะคะรู้สึกท้อแท้ก็ให้ปล่อยวางบ้างค่ะหรือว่าไปขอให้ท่านตัดอุปสรรคปัญหาการงานที่คุณเจอแบบหนักหน่วงขนาดนี้นะคะแล้วท่านจะตัดอุปสรรคปัญหา ให้กับคุณได้สำเร็จเด็ดขาดภายในสามวันนั่นเองค่ะนะคะไปขอเลยค่ะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งงานศิวราตรีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะทุกคนค่ะแล้วเตรียมของไปนะคะไม่ต้องแบบน้ำดื่มน้ำดื่มขวดเดียวแล้วก็นมนะคะนมราคาเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะหรือไปซื้อที่นั่นก็ได้แล้วก็ดอกดาวเรืองเท่านั้นพอค่ะหรือว่าถ้าคุณจะซื้อขนมลาดูนที่เป็นสีฟ้าก็ได้นะคะซื้อแล้วคุณก็พอถวายท่านเสร็จคุณก็เอามามากินนั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะแล้วไงต่อคะสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณและมอบให้คุณค่ะ The Devil ระวังเรื่องอารมณ์แม้แต่พระรามแม้แต่พระรามจะเป็นคนใจเย็นขนาดไหนพระรามก็ยังมีอารมณ์เพราะฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องนะคะสิ่งที่มาครอบงำจิตใจของคุณอย่าหูเบานั่นเองอย่าเชื่อคนง่ายนั่นเองนะคะอย่าฟังความข้างเดียวเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าจิตใจของคุณว้าวุ่นเหมือนจะออกจากงานเหมือนท้อแท้กับงานแต่ให้คุณถ้าคุณอยากจะไปสมัครงานใหม่ให้คุณได้งานก่อนนั่นเองนะคะแล้วคุณค่อยยื่นใบลาออกจากที่ทำงานแต่ถ้าคุณเป็น ทำงานราชการนะคะอย่าใจร้อนช้าๆได้คลาเล่มงามขอความสำเร็จกับท่านเลยค่ะนะคะถ้าคุณถึงจุดดิ่งจริงๆนะคะท่านจะมาช่วยคุณเร็วมากนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะถวายน้ำให้กับศิวลึงนั่นเองนะคะชีวิตเหมือนคุณได้นะคะกวาดน้ำลงดินให้พระศิวลึงนั่นเองนะคะให้กับบิดา องค์พระพิฆเนศนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะนะคะสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณนะคะบอกว่าอย่าใจร้อนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกอย่างมันกำลังจะจบลงบางคนจะได้ออกจากงานด้วยซ้ำนะคะแต่ถ้าทำงานบริษัทถ้าคุณเจอปัญหาแบบหนักหน่วงมีคนมายั่วยุอารมณ์ทำให้อารมณ์คุณขุ่นมัวให้จำไว้เลยว่าคุณอยู่สูงกว่าเขาและอุปสรรคปัญหาท่านมาเพื่อตัดอุปสรรคปัญหาของคุณนี่คือนะคะพระศิวะมาตัดอุปสรรคปัญหากับคุณให้จบลงอย่างง่ายดายแล้วคุณจะได้มีชีวิตใหม่ๆสิบดาบมันจบลงแล้วค่ะขอกับท่านเลยค่ะถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาเรื่องการงานอะไรก็ตามแต่หรือเรื่องอุปสรรคปัญหาครอบครัวนะคะท่านจะตัด นะคะถ้าใครได้ศึกษาที่คำว่า พระศิวะคือมหาเทพแห่งการทำลายล้าง นี่แหละค่ะทำลายล้างอุปสรรคปัญหาและท่านจะคืนความยุติธรรมให้กับคุณแล้วชีวิตครอบครัวคุณจะมีความสุขแบบนี้นะคะ จะมีความสุขเหลือๆความสุขล้นๆนั่นเองนะคะ ใครอยากมีรักใหม่ คุณก็จะได้เจอรักใหม่ รักที่คู่ควรรักที่มั่นคง นั่นเองเพราะท่านมีรักเดียวก็คือพระแม่อุมาเทวี นั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ลูกของท่านก็คือพระพิฆเนศนั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ท่านบอกว่าอุปสรรคปัญหาให้ระลึกถึงท่านแล้วท่านจะตัดอุปสรรคปัญหาให้กับคุณแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และที่สำคัญเมื่อคุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วนะคะ ให้คุณตั้งมั่นในความดีอยู่ในศีลธรรม ถ้าคุณนอกลู่นอกทาง อย่าลืมว่าพระศิวะคือการทำลายล้างนะคะ สิ่งที่คุณได้มาที่เหนือความคาดหมาย มันก็จะมาลาย หายสิ้นเหมือนที่การทำลายล้าง นั่นเองค่ะนะคะ เราบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าท่านเป็นองค์เทพแห่ง ความยุติธรรมนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีก ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Hierophant ให้ระลึกถึงท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะขอองค์เทพองค์ไหน ถ้าคุณไป พิพิธภัณฑ์ทัณฑสถานที่อยู่ติดกับ มอท่าพระจันทร์นะคะ ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ คุณก็ไปขอท่านได้เลย หรือว่านะคะ เสาชิงช้า หรือว่าวัดแขกที่ไหนก็ได้ นี่ค่ะหรือว่าคุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา เป็นศาสนาพุทธสมมุติว่าเราไปขอพระแก้วใช่ไหมคะ ไปขอวัดพระแก้ว แล้วเราก็ระลึกถึงว่าขอองค์พระพิฆเนศได้โปรดประทานความสำเร็จครั้งนี้ให้กับตัวของข้าพเจ้า หรือว่านะคะ นี่คือไม่ว่าคุณท่านบอกว่าไม่ว่าคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาสถานที่แห่งไหนก็ตาม ณสถานที่แห่งนั้นก็เปรียบดังท่านนั่นเอง ท่านเป็นองค์เทพ ท่านมีญาณ ญาณของท่านเป็นดั่งเส้นผม มีมวลมหาศาลเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะขอนะคะ กับองค์เทพหรือขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน นั่นก็คือท่านนั่นเองนะคะ ท่านมาบอกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าคุณจะนะคะ ขอท่านไม่ได้หรือว่าไม่สามารถไปหาท่านได้นะคะ ตรงไหนก็สักการะท่านได้นั่นเองนะคะ หรือว่าคุณจะไปไหว้เออหลวงพ่อโสธรแล้วก็ระลึกถึงท่านแบบนี้ก็ได้นะคะ สมมุตินะคะ แต่ถ้าคุณอยากไปหาท่านโดยตรงด้วยความแบบบริสุทธิ์ใจด้วยความรักและศรัทธาอยากให้ท่านพลิกหน้ามือเป็นหลังมือแบบเนี้ยไปหาท่านโดยตรง แล้วท่านจะพลิกชีวิตให้กับคุณ เราอ่านเล่าสัวหลายคนแล้วที่ไปแล้วพลิกชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ห้านะคะ ปัญหาเรื่องการงาน ถ้านะคะ Hierophant นะคะ ถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องการงาน มีความขัดแย้งในเรื่องการงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ท่านจะคลายปัญหาให้คุณได้ ณ ช่วงเวลานี้ คุณเจออุปสรรคเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องการงาน มีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานหรืออะไรก็ตามนะคะ มันจะมาลายหายสิ้นในเรื่องการงานเลยค่ะ เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นเทพแห่งการสร้างนะคะ ถ้าเป็นพวกช่างเนี่ย เขาจะศรัทธาองค์พ่อพระศิวะมากๆเลยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ หก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หกดาบนะคะ นี่คือ Six of Swords อย่าลืมพัฒนาตัวเอง ไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดของคน คำพูดของคนอื่นไม่มีราคานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อคำพูดของเขามาใส่ในจิตใจเรา นั่นเองพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง เมื่อเราพัฒนาตัวเองสูงกว่าเขา เมื่อนั้นเราจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และแล้วสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนา มันจะมาเร็วมากนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ นี่คือหกไม้เท้า ชื่อเสียงของคุณ เมื่อคุณรู้จักพัฒนาตัวเอง ไม่นะคะ ไม่ได้เอาหูไปสดับรับฟังกับเสียงนินทาของชาวบ้านกับเพื่อนร่วมงาน หรืออะไรตามแต่ คุณอยู่เหนือกว่าเขา คุณมีญาณเหนือกว่าเขา เพราะฉะนั้นเมื่อคุณปล่อยวาง แล้วเร่งพัฒนาตัวเอง สิ่งที่คุณจะได้รับมาคือหน้าที่การงานชื่อเสียงหน้าที่การงานของคุณที่คุณจะได้รับจากพรองค์พระศิวะนั่นเองค่ะ นี่คืออะไรคะ ชื่อเสียงของคุณทุกคนต่างก็เลื่องลือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระศิวะนำพาให้คุณได้เจอสิ่งนี้ นี่คือนะคะ สื่อจากองค์พระศิวะนั่นเองนะคะ สารจากองค์พระศิวะที่จะมอบให้คุณเมื่อคุณปรารถนาสิ่งใดเล่านะคะ อุปสรรคขวากหนามที่คุณเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรให้ท่านขจัดให้ ถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กับท่านขอเลยว่าถ้าลูกข้าพเจ้าชื่อตื้อๆมีบุญกับสัมพันธ์กับพระองค์ได้โปรดตัดอุปสรรคปัญหาที่ลูกเจอเช่น ธุรกิจการงานของลูก ชื่อบริษัทอะไร คุณเกี่ยวข้องกับบริษัทอะไร คุณเกี่ยวข้องกับสถานที่ทำงาน นายคนนั้นคนนี้นะคะ เจอปัญหากับนายคนนั้นหรือนางคนนี้ ขอให้องค์พ่อศิวะตัดบุคคลพวกนี้ ถ้าเขาไม่ดีกับลูกก็ขอให้ตัดเขาออกไปจากชีวิตลูก ภายใน สามวัน เจ็ดวัน แล้วให้ลูกได้ชีวิตใหม่นะคะ มีชื่อเสียงเลื่องลือและบือไกล ดังกังวานเหมือนระฆังในวัดพระแก้ว พูดแบบนี้ค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และไงคะ นี่คือคชาสารชั้นช้างตัวใหญ่ แล้วการงานของคุณก็จะพุ่งทะยานนะคะ แล้วท่านจะมาโปรดคุณ ท่านขี่ช้างมาบอกคุณเลยว่าให้คุณตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงท่าน สิ่งที่อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ที่คุณเจอมานะคะ ถ้าใครศรัทธาพระองค์ท่าน แล้วศิวลึงคือหมายความว่านะคะ ชีวิตคุณจะพลิกทันทีทันใด นั่นเองนะคะแล้วมันจบได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันขึ้นสิบดาบด้วยนั่นเอง และสิ่งที่ท่านจะประทานพรให้คุณอีกคืออะไรคะ ท่านจะประทานพรสิ่งไหนให้กับคุณอีกคะ ในเมื่อท่านมาชี้แนะให้คุณได้รู้ ท่านศรัทธาคุณศรัทธาท่านนะคะ ท่านจะมอบให้คุณและตัดอุปสรรคปัญหาให้กับคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สิ่งที่ท่านจะประทานพรให้กับคุณมีอะไรอีกไหมคะ แปด แปดถ้วยจงเดินถ้าคุณรู้ว่าตรงนั้นมันไม่คู่ควรสำหรับคุณ คุณก็เดินออกมานะคะ หมดเมื่อคุณหมด passion ในตรงนั้น ตัดสินใจเดินออกมา สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้า คุณที่เป็นเวอร์ชั่น คุณที่เป็นมหาเศรษฐี รอคุณอยู่อีกห้าปีข้างหน้า คุณที่เป็นนะคะ มหาราณี รอคุณอยู่อีกสิบปีข้างหน้า คุณเลือกเอาว่าคุณจะอยู่ที่เดิมๆนะคะ แบบเดิมๆ ใช้ชีวิตเดิมๆ หรือคุณอยากเป็นนายของตัวเอง หรือคุณอยากเป็นนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ชีวิตครอบครัวคุณมีความสุข คุณก็เลือกเอานะคะ เพราะฉะนั้นเดินออกมาจากจุดที่อ่อมที่อมที่ยม หรือว่าคนที่มีปัญหา คนที่มีปัญหาในเรื่องการงานถ้าเป็นราชการนะคะ นะคะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ จุดที่มันทำให้คุณอ่อมคุณยมนั่นเองนะคะ บางทีคุณอาจจะได้นะคะ โยกย้ายไปอยู่กับอีกตำแหน่งใหม่ ซึ่งตำแหน่งใหม่มันจะนำพาให้คุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เราเชื่อแบบนั้นนะคะ เพราะคุณได้เดินออกมาจากความยม ความอ่อม ความยมแล้ว นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เมื่อคุณรักตัวเองนะคะ คุณก็จะได้เป็นคนโสดแบบรักตัวเองแบบสวยๆ แบบรวยๆ แบบหล่อๆ แต่ถ้าคุณนะคะ อยากมีคู่ คุณจะได้คู่แท้ คู่แท้เหมือนพระศิวะ คู่กับพระแม่อุมาเทวี นั่นเองนะคะ และนี่สำคัญนะคะ เมื่อคุณเดินออกมาจากจุดที่หมด passion แล้ว สิ่งที่คุณจะได้มาคือความสุขในชีวิต ครอบครัวของคุณนั่นเอง ถ้าใครมีครอบครัวคุณจะได้ความสุขในชีวิตของคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองค่ะ นี่คือสื่อสารจากองค์พระศิวะ องค์พระแห่งความสำเร็จในทุกเรื่องราวทั้งด้านความรักด้วยนะคะ ต่อค่ะ ห้าเหรียญนะคะ และคุณจะได้หลุดพ้นนะคะ ความรักนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองไม่อ่อมไม่ยม ห้าเหรียญความขาดแคลนก็จะได้หลุดพ้น คุณปรารถนาจะมีทรัพย์มีสิน คุณจะได้ทรัพย์สินตามที่คุณปรารถนา ห้าเหรียญเหรอคะ ห้าเหรียญก็คือที่หยอดในกระในกระปุกออมสินเท่านั้นค่ะ คิดแบบนั้นแล้วคุณจะหลุดพ้นนะคะ แม้ด้านการเงินก็ตามที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นะคะ อุปสรรคนะคะ ในด้านการเงินแล้วยังไงต่อคะ สี่เหรียญ ห้าเหรียญแล้วก็สี่เหรียญเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน การที่คุณได้มีความขาดแคลนแบบนี้ ท่านกำลังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่รอบกายคุณกำลังมาบอกว่านะคะ ท่านกำลังพิสูจน์ใจคุณนั่นเอง และคุณกำลังจะได้เติบโตได้เรียนรู้การใช้เงินให้เป็นนั่นเองนะคะ แล้วการเงินคุณจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนี่คือสี่เหรียญ สี่เหรียญหมายถึงว่าไพ่เศรษฐี ไพ่เศรษฐีที่รู้จักใช้เงินเป็นนั่นเอง ไม่เป็นคนก่อน ไม่เป็นคนเวอร์ชั่นที่ใช้เงินไม่เป็นจนขาดแคลนนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือสิ่งที่พ่อศิวะจะให้คุณได้มีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะ พลิกชีวิตคุณเลย ภายในสามเดือนก็ได้ หรือว่าภายในสามวันคุณพูดเลยนะคะ ขอให้มีเงินเข้าภายในสามวันนี้ ไม่ว่าเงินนั้นจะเป็นเงินมาจากไหน ขอให้เป็นเงินบริสุทธิ์ คุณพูดแบบนี้แล้วท่านจะมอบให้คุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ เหมือนคุณยืมเงินพระแม่กวนอิมนะคะ ช่วงนี้เราบอกเลยว่านะคะ องค์เทพไม่ว่าจะเป็นสายเทพฮินดูสายพราหมณ์หรือว่าสายไหนก็ตาม ท่านกำลังนะคะ มานะคะ มาเสวยสุขบนโลกมนุษย์ ก่อนที่ท่านจะเสด็จขึ้นไปภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ให้คุณเร่งสร้างสร้างฐานบุญของคุณให้เยอะๆนะช่วงนี้เราบอกเลยนะคะ แล้ววิบากกรรมของคุณมันจะคลายมันจะคลายเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนชีวิตของคุณจะเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนจริงๆทุกคนนะคะ จากที่ดีไปแล้วเมื่อคุณมีสร้างฐานบุญ มันก็จะดีดีดียิ่งขึ้น แต่ถ้าดวงคุณนะคะ ดวงคุณเจอวิบากกรรมหรืออุปสรรคปัญหาที่มันถึงจุดดิ่ง มันจะพลิกฟื้นเร็วมากนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วอะไรล่ะคะที่รักคะ แล้วอะไรล่ะคะที่รักคะ นี่คือหนึ่งเหรียญ ท่านจะประทานให้คุณได้เงิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือหนึ่งเหรียญความรักความสุข เห็นไหมคะ อุปสรรคปัญหา อุปสรรคปัญหาให้เหมือนเล่นสวิตเกม คุณคือผู้ชนะ และนี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้นะคะ จากความขาดแคลนท่านตประทานโชคลาภให้คุณหนึ่งเหรียญ คุณจะได้กลายเป็นเศรษฐีนะคะ จากที่แบบว่า กลายเป็นคนขาดแคลนพลิกชีวิตเลยค่ะ แล้วการงานของคุณก็เจริญรุ่งเรืองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คือองค์เทพแห่งความสำเร็จนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือท่านประทานโชคลาภให้กับคุณนะคะ ท่านมาด้วยตัวเองนั่งคชสารมานะคะ มาประทานพรให้คุณด้วยตัวเองเลยนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อศิวะนะคะ ประทานความสำเร็จท่านมากับศิวลึงทำไมท่านเป็นองค์เทพองค์เดียวที่มาพร้อมกับศิวลึงนั่นเองค่ะ นี่คือความสำเร็จหนึ่งเหรียญโชคลาภเตรียมรับโชคลาภภายใน สามวันเจ็ดวันตั้งแต่คุณไปนะคะ ขอพรพระองค์ท่านนั่นเองนะคะ พระศิวะถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดท่านมีนะคะ แต่ถ้าท่านไม่มีให้ระลึกคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน นะคะ เบื้องบนตรงไหน คุณไปขอแล้วท่านและแล้วระลึกถึงท่าน ถวายบุญให้ท่าน แล้วท่านจะประทานความสำเร็จเงินทองให้คุณระลึกถึงท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รวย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 ค่ะ สวัสดีค่ะ